ช้างลุงอยู่นี่หลายตัวนะ สองตัวหรือสี่ตัวเนี่ย ตัวช้างมาหลายตัวแล้วเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เรามาที่จังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมือง ครับอยู่ที่อำเภอเมือง อ่าคือเป็นตำบลวังทอง นะครับตำบลวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับซึ่งมีบ่อบาดาลขนาดลึกประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับ ซึ่งอยู่ข้างหน้าเรานี้นะครับ ทราบว่าซับเมอร์สติดอยู่ที่ระดับประมาณเก้าสิบเมตร นะครับเราจะสามารถ กู้ซับเมอร์สขึ้นมาใน จากในบ่อได้ เป็นที่ สำเร็จหรือไม่นะครับ วันนี้เราจะลุยกันนะครับ ซึ่งเครื่องมือเราได้สร้างขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับเป็นการอัปเดตนะครับ เป็นการอัปเดต สามขานะครับ ต่อปลายนะครับ พร้อมที่จะใช้วิน ติดรถออฟโรดนะครับดึง ช่วยนะครับ เป็นการดึงแบบตั้งฉากขึ้นมา ครับเราจะมาทดลองใช้ สำหรับบ่อนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จนะครับแล้วก็เดินทางมาจังหวัดพะเยา นะครับ ซึ่งระยะทาง จังหวัดพะเยาก็ไกลพอสมควรนะครับ ครับห้าร้อยหกร้อยกิโลไม่ขาดนะครับประมาณนี้ ช่วงเช้าวันนี้เราเคลียร์งานนะครับ ซึ่งเรามาถึงแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวาน ช่วงประมาณสองทุ่มกว่า ครับบ่อนี้ ใช้สลิงนะครับ สีดำๆนี้นะครับข้างในจะเป็นสลิงนะครับ มาดูว่าเราใช้สลิงแบบนี้ จะสามารถทนแรงดึง ลอกโซ่ของเราขึ้นมา ได้แบบสบายๆหรือไม่นะครับ เราจะต้องแกะออก คล้ายๆสายเคเบิล แต่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาข้างในจะเป็นสลิงประมาณนี้นะครับ เพิ่งเคยเจอนะครับ ใช้สลิงขนาดประมาณ นิ้วมือนิ้วก้อยนะครับประมาณนี้นะครับ เล็กกว่านิดหน่อยประมาณนี้ ทีมงานเรายังไม่เคย ใช้ ที่อีสาน ที่เราเคยไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชือกนะครับเชือก สำหรับ ลง submerse โดยเฉพาะอันนี้อาจจะลงแบบ ให้แข็งแรงนะครับให้ทนไม่ขาดไม่ผุนะครับ
ถ้าว่ายังยังดีก็ก็ใช้แต่ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนครับ
ครับครับ ครับช่วงนี้เรา ตัดกันทรุดนะครับเพื่อเอาลอกโซ่มาเกาะนะครับ ตัดกันทรุดออก เพื่อที่จะได้เกาะนะครับ เนื่องจาก ไม่ขยับเลยนะครับ แน่นติดแน่นเหมือนกับทากาวไว้ไม่สามารถเอา ขยับขึ้นมาเพื่อที่จะเอาลอกโซ่ไปเกาะเอาเบลล็อกนะครับไม่ได้นะครับ ช่างหนองเรื่อยๆออกก่อนนะครับ บอกก่อนหน้านี้ที่อำเภอหนองหานบ้านหนองไผ่ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ แน่นติดแน่นนะครับแบบแบบเดียวกันเลยนะครับ เราต้องผ่าผ่าตัดท่อข้างล่างนะครับตัดกันทรุดขนาดสี่นิ้วตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ทุบให้แตกแล้วก็ออกนะครับ เพื่อที่จะได้ปฏิบัติงานเอาเบลล็อกที่ข้อต่อ เกลียวในนะครับตัว ข้างล่างที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่างด้านนี้นะครับ เป็นตัวเกลียวในเหมือนตัวข้างบนครับ แต่อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งเราจะเอาออก เนี่ยรู้การขยับลงนะเนี่ย
ขยับเลย
รู้สึกว่ามันขยับลง นั่นขยับลงใช่ไหม เนี่ยมันเบียดตัวเนี้ย
โอ้มันขยับลงนะ
มันขยับลงได้นี่ มันเป็นโพรงข้างล่าง นะครับ ขยับลงไปประมาณสองนิ้วเกือบสามนิ้วนะครับ
มันน่าจะดีนะ
แตกนะครับขยับลงนะครับ
เออยกได้แล้วมั้ง
อ่า ยกได้ยกได้ในช่วงสามนิ้ว ครับปรากฏว่า
เออดีนะเนาะ
ถ้ายกได้เราจะได้เอา
ออกนะปล่อยไปใช้เลย
ตัวล็อกออกนะครับ
เอออันนี้เอายกออกได้แล้วนะผมว่านะ
นี่
เออ
นะครับ
เออ
งูมัน
ลุกดึงขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เอา
ช่วยไหม
ลองลองโยกโยก
ผมสองคน
ลอง ลองโยกโยกอ่ะ โยกหน่อย เออเออเออโอเคเลย แต่แต่ยังไม่ใช่ใช่จุดมันนะ เออเขย่าเขย่าเพื่อให้มันหลวมหลวม แต่ไม่ใช่จุดมันนะเราต้องเอาเอาตัวหน้าแปลนนี้ออกเหมือนเดิม
ได้เนาะ
นะครับเราจะ ยก สามขานะครับ เอาตั้งได้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมต้องเป็นตัวช่วยหน่อยครับ เอาเอาเอาด้านนี้ ไปด้านนู้นนะไปรถที่รถจะมาเอาด้านหลังเอา เอา
หมุนหน่อย
หมุนหมุนหมุน
หมุนหน่อย
หมุนหมุนทางนี้
หมุนทางนี้
ไอ้ตัวนี้ตรงบ่อเนี่ยไอ้ตัวรอบข้างบนน่ะตรงบ่อ
อ่า ไม่ตรงนะ
มามาเข้ามาไปมาทางนี้ให้มันตรงกับบ่อเลย
อ่า
ไอ้ตัวรอบตัวนั้นน่ะ
ครับ
อ่ะมา
อ้าว หวังที่ดี
มันไก่อยู่ยังมาอีกตั้งเสีย ถึงมาตั้งทีเลยตั้งเออ
ไหน
ไก่ยังไง
เดี๋ยวมึง
จับแม่จับแม่ หามันได้เข้าเด็ดล็อกล็อกหันทักได้
เออ
ใส่กว้างมาบอกนี้ ได้เดี๋ยวเชื่อมเสียงเอา
มาเลย
ไอ้พัดเต้มาปาดออก สายไฟ
อ่านี่สายสลิงมันเหมือน ยางมัน
เออใส่สลิงอ่ะ
เออยางมันขาดไปได้
เออถอดออกถอดออก
ยางมันขาด
สลิงมาใส่เลย ช่างยังยังงงๆอยู่
เออ
อ่ะ
แสดงว่าเรา ลงท่อลึกเกินไปเนาะ
ความที่เหรอ ไฟว่าอะไร เรา มันลงมันลงได้อยู่วะตามนี้ก็ได้ เอาถึงไป ยิกยิกเนี่ย แยกแยก อ๋อยิกยิกได้ถอย ครับเราดูที่ระดับ ประมาณแปดสิบแปดเมตรโดยประมาณนะครับช่วงนี้นะครับ ซึ่งเราต้องลงทีละท่อนละท่อนนะครับมีปัญหา ความลึกนะครับความลึกเยอะนะครับที่แปดสิบแปดเมตรถึงแปดสิบเก้าเมตรช่วงนี้นะครับ วันนี้ตะกอนดินเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งอีกสองเมตรก็จะถึงหัวซับเมิร์สนะครับ ซับเมิร์สอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเมตร สีขุ่นๆออกมาคงจะเป็นตะกอนดินที่ไปกลบนะครับ เราจะโยกเอ่อจะโยกนะครับโยกลอกโซ่แล้วก็ค่อยๆขยับตัวขึ้นมานะครับ ทีนี้รอเวลาเอาตะกอนดินที่อยู่หัวซับเมิร์สออกสักหน่อยนะครับ รอยผมสลิง
ยางมันขาด
โอ้
อ๋อ อ๋อมันถูกโซนเหรอ
ลงก่อนหน่อยลงหน่อย
อ่า เออเออโอเคถึงถึงมาเลยถึงมาเลย
เออเยอะใช่ไหม ก็ดี
เออก็เป็นเกลียวนี่
เออ เยอะอยู่
ผมเห็นเขายิงนั่นนะผมคิดว่าจะได้เกลียว นี่มาหลายมือ เออเขามาด้วย เออผมเห็นเขายิงนั่นเอง เออมันก็มีเกลียวนี่
เอาล็อกคอทีนี้
เออมันก็จะได้
อ่า
เอาเลย ไหน
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
เนี่ยผมก็ว่ายี่สิบสองท่อน
ประมาณสิบแปดนาฬิกา
นี่อีกเส้นเหรอ
อืม
อ๋อที่สอง
ครับ submerse ขึ้นจากบ่อที่ระดับเก้าสิบเมตรได้นะครับวันนี้ประมาณสิบแปดนาฬิกาครับ เรากู้ได้สำเร็จนะครับเจ้าของบ่อยิ้มนะครับคุณมนตรีครับนั่งอย่างนี้ครับมนตรีกับลูกสาวนะครับ
คุณหมอคุณหมอ
ช่วยเป็นคุณหมอด้วยนะครับ
คุณหมอช่วย
ช่วยกันแล้วขึ้นเลยครับ ครับครับอันนี้แม่บ้านนะครับแม่บ้านเขา
<laughs> อันนี้ภรรยา
ประสบความสำเร็จแล้วครับ
โอ
ดู submerse ตัวขนาดใหญ่นะครับ
้ยดีใจดีใจมากเลย
ชูมือยอดหน่อยชูมือยอดหน่อย
สามนิ้ว ครับเป็นยังไงครับ
ชูมือยอดหน่อย
เอา ให้หน่อย ยกโป้
ไลค์ไลค์
สุดยอดเลยเอาเราขึ้นมาได้สำเร็จนะครับเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาของ
ดีใจมากครับ
อ่าวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
กี่เม็ดกี่เม็ดกี่
อ่า
ที่ยี่สิบหก
เม็ด
วันนี้ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก
บอกหน่อยว่ากี่เมตร
อ่า บ่อนี้ความลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับ เราจะดูดล้างบ่อในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ซัมเมอร์อยู่ที่กี่เมตร
submerse อยู่ที่เก้าสิบเมตรพอดีพอดีนะครับขึ้นมาได้เป็นสำเร็จนะครับวันนี้
ท่อ ท่อกองอยู่นี่
ครับ
ท่อซัมเมอร์
ครับวันนี้เจ้าของบ่อก็ถอนใจแล้วว่ายังไงถ้าขาดดึงขาดแล้วก็จบกันวันนี้คงจะไม่ได้ใช้นะ อันนี้โอเคแล้วครับดีโชคดีจริงๆนะครับ
โอ้ยโชคดีโชคดี
ที่จังหวัดพะเยานะครับจังหวัดพะเยา
สมกับช่างเดินทางมาไกล
ครับอำเภอเมืองนะครับ ตำบลท่าวังทองนะครับครับตัวนี้เรา
ใจเย็นมาก
ครับสุดยอดสุดยอดเลย
ตีแชร์เยอะ
ครับ โอเคครับ
นี่เลยครับเกินร้อยครับ
ถ้าทำประโยชน์ได้ก็ดี
ครับ ครับเรามาชม ซัปเมอร์สนะครับซึ่งขึ้นจากบ่อนะครับซึ่งเป็นยี่ห้อทอสนะครับมีปัญหา หินเลื่อนประมาณว่ามีแผ่นดินไหวอยู่ใน บริเวณจังหวัดพะเยาแล้วก็ภาคเหนือนะครับตรงนี้ ตะแกรงตรงนี้บุบเข้าไปนะครับ นะครับบุบเข้าไปแล้วก็ ขนาดกันทรุดขนาด ห้านิ้วยางหนานะครับกันทรุดยางหนา ไม่สามารถ ทนแรงอัดของแผ่นดินไหวได้นะครับตัวนี้นะครับ เราดึงเมื่อวานนี้ตะกอนดินไม่ค่อยมีแต่ปรากฏว่าดึงไม่ขึ้นนะครับดึง นาน ร่วมสิบสองชั่วโมงนะครับดึงทั้งดูดทั้งดึงนะครับ ก็เป็นว่าตัวนี้หลุดขึ้นมานะครับก็ เป็นรอยบุบนะครับลักษณะ วิเคราะห์ดูในบ่อ กันทรุดที่ผ่าข้างเข้าไปของ ของท่อนะครับของบ่อบาดาลนะครับซึ่งเป็นกันทรุดขนาดห้านิ้วลงถึงก้นบ่อนะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าเมตรโดยประมาณนะครับ ซึ่งเรา ไปติดอยู่ที่ประมาณแปดสิบแปดเมตรนะครับ แปดสิบเอ็ดเมตร แปดสิบแปดเมตรของซัปเมอร์ตัวนี้นะครับติดอยู่นะครับซึ่งเรา ใช้ลอกโซ่ดึงอยู่ ร่วมสิบสองชั่วโมงนะครับ นะครับ ก็เป็นว่าขึ้นประมาณสิบแปดนาฬิกานะ ตัวนี้ก็เป็นว่าเอาขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ หลุดออกจากหินเลื่อน ซึ่งเบียด ให้ท่อ พี วี ซี ขนาดห้านิ้ว แฟบแล้วก็มากดทับตัวนี้นะครับ ชัดๆเลยนะครับมีรอยบุบเข้าไปนะครับ ไม่มีใครจะไปทำได้ใน ในบ่อบาดาลขนาดลึกขนาดนั้นนะครับ นอกจากแผ่นดินไหวนะครับ บุบนะครับเรามาดูบุบ บุบอ้อมเลยนะครับ ครับดูนะครับ ง่ายๆนะครับดู เห็นชัดเจนเลยนะครับ แล้วตัวซัปเมอร์ก็มีปัญหา ดูดน้ำได้บ้างไม่ได้บ้างประมาณนี้นะครับ อาจจะมีการ overload นะครับกล่อง control ก็ ตัดประมาณนี้นะครับเราจะเอาตัวนี้ออกแล้วก็ให้เจ้าของบ่อไป หาตัวใหม่มานะครับจะเป็น รุ่นไหนนะครับก็เอาของดีๆหน่อยนะครับมาลงใหม่นะครับอาจจะเป็นทอสตัวยาวนะครับ ตัวกระบอกประมาณสองนิ้วนะครับ มาแทนนะครับเอาตัวนี้มันโตนะครับเจ้าของบ่อไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับครับยี่ห้อนี้นะครับ ครับที่ระดับ เจ็ดสิบหก เมตรนะครับตอนนี้เราดูดที่ เจ็ดสิบหก เมตรนะครับเพื่อเอาตะกอนดิน ให้ตาน้ำเปิดเพิ่มนะครับ
ไก่ พ่วงไก่ไม่ได้เป็น
จับมาเบิ่งด้วยล่ะจับใกล้มาเบิ่งด้วย
เวลาเอาลงไปเป็นมันเป็น คนๆอยู่นะ
ถ้าหัวดูดลง
มันท่อนหนึ่ง คนนี่อะไรอยู่ ตึ๊กๆอยู่
ครับ ครับเป็นทุเรียน พันธุ์จากประเทศจีนนะครับ หลงหลินแล้วก็ลับแลนะครับก็มี พันธุ์ที่เราไม่เคยได้ยินก็มีนะครับหลงหลินนะครับปรากฏว่า น้ำ กลิ่นหอมอร่อยเนื้อเยอะกว่าประมาณนี้คือคือกองนี้นะครับแต่ราคาสูงพอสมควรนะครับสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับตรงนี้นะครับ เป็นทุเรียนหลงหลินแต่ เราดูไม่ออกนะครับว่าอันไหนเป็น หลงหลินจริงๆอันไหนเป็นหมอนทองหรือว่าเป็น พื้นเมือง ทุเรียนพื้นเมืองตัวนี้นะครับข้างล่างแปดสิบบาทเจ็ดสิบบาท อันนี้ว่าหลงนะครับมีริบบินนะครับมีริบบินนะครับซึ่งมีสีชมพูแล้วก็สี ฟ้านะครับ ดูยังไงก็ดูไม่เป็นนะครับดูว่าอันนี้เป็นความรู้นะครับ ซึ่งช่องของเราเป็นของแถม มาในวันนี้เพื่อ เป็นแนวทางเผื่อเดินทางมา ที่เหนือนะครับภาคเหนือนะครับก็ใครมีโอกาสมาทางนี้ก็ในช่วง เดือนพฤษภาคมนะครับก็มี ทุเรียนนะครับมาวางขายเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็จากจีนนะครับคือหลงหลินนะครับมาจำหน่ายในช่วงนี้นะครับ ครับทางนี้ก็มี นะครับ เห็นว่าเราโอเคเราก็จะเดินทางต่อนะครับ ครับครับครับหนองบัวลำพูนะครับ